คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะงวดประจำวันที่สิบสองเดือนมีนาคมปีหกสี่นะคะเพื่อนๆ เรามาดู ผลของวันที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะเพื่อนๆ วันที่สิบเอ็ดนะคะ ฮานอยพิเศษออกเก้าสองหนึ่งแล้วก็สามเก้านะคะเพื่อนๆเก้าสองหนึ่งแล้วก็สามเก้าเลขในตารางมีเลขสอง กับเลขหนึ่งนะคะแล้วก็มีเลขสามกับเลขเก้านะคะเพื่อนๆแต่เลขที่ต้องเจาะให้ไม่มีนะคะส่วนท่านไหนที่รูดเลขเก้านะคะก็คือเข้าสามเก้านะคะมาดูปกติกันเลยค่ะ ห้าสองหกนะคะ ห้าสองหกแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ อันนี้เราไม่เข้านะคะต้องให้การเลขเจ็ดแต่ไม่มีเจ็ดสี่นะคะเพื่อนๆสองหกก็ไม่มีนะคะอันนี้เราหลุดเนาะส่วน วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ออกศูนย์เจ็ดสี่เพื่อนๆคะมาตัวเดิมอีกแล้วนะคะเราไม่เข้านะคะแล้วก็หกหกค่ะ หกหกเราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆสูตรหนึ่งวันนี้เข้าตัวเดียวนะคะต้องต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เลขในตารางมีนะคะแต่ต้องเจาะ ไม่เข้านะคะเพื่อนๆเลขที่ต้องเจาะไม่มีเนาะเราไปตามกันต่อค่ะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ งวดประจำวันที่สิบสองเดือนมีนาคมปีหกสี่ค่ะ สูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆเลขในตารางมีเลขหกค่ะเลขแปดเลขสี่หนึ่ง สาม ศูนย์แล้วก็เจ็ดนะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางคลิปเหมือนเดิมเลยค่ะ เด่น หนึ่งกับสามนะคะ เลขหนึ่งจะมีหนึ่งศูนย์นะคะเพื่อนๆ หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะคะส่วนเลขสามมีสามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดนะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขสี่ค่ะ มีสี่ศูนย์ สี่หก แล้วก็สี่แปดนะคะส่วนอันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะต้อมชอบนะคะเพื่อนๆศูนย์สามค่ะ สามสี่นะคะ หกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้องเจาะนะคะนำเลขในตารางฮานอยไปจับชุดเลขสองตัวเองได้นะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ สายวิ่งรูด วิ่งเลขหนึ่งนะคะ รูดเลขสามค่ะ เพื่อนๆคะที่สำคัญต้องเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปนะคะ ซื้อหวย อย่าลืมตัวกลับนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้เนาะตารางฮานอยสูตรหนึ่งของเราจะเข้าไหมนะคะ เราหลุดไปนะคะวันก่อนเนาะแล้วเมื่อวานก็เข้านิดเดียว วันนี้ก็เข้าแค่ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย